ขอกินให้เสร็จก่อนก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ เริ่มเลยเริ่มเลยตอนนี้
กลับมาอีกแล้ว
อ้าววันนี้เรามีสปอนเซอร์นะคะกับข้าวแต่นตาป้าจอม
จอมไหนอ่ะ
จอมไหนไม่รู้ น่าจะเป็นกระเทย แต่จะหมดละ
อืม
ส่วนอันนี้สลัดของอะไร
ของสลัดไก่อกไก่
ข้างร้านป้าจอบ
ข้างร้านป้าจอม
ลุงพล
ไม่ได้โดนฟ้อง
วันนี้เรามากับเพลงอะไร
THANXX
โอเค
เพราะว่า X สองตัว เอ้ยเอาป้าจอมไปไหนอะถือไว้เอ้ยถือไว้ก่อน
เอ้ยเอ้ย
<laughs> หิว หิวเพราะว่าอะไร ดูทั้งวันจนชุดนอนแล้วเนี่ย
จนยุนนอนแล้วยังดูอยู่
ยังดูอยู่ก็เลยยังไม่ได้กินข้าว
ไม่คือตอนแรกอ่ะ แยกย้ายแล้วนะนี่แล้วมันก็พิมพ์มาบอกว่า เมืองไทยอีกปะเดี๋ยวกูอาบน้ำแต่งตัวออกไปก่อน
จีบอกจีไม่ไหวจีอยากดูเพลงอื่น
อยากดูเออมันอยากดูต่ออะ
เออเออ เพราะว่าคนนี้จะไปนอนดู
แบบอยากให้มันดูให้มันอิ่มอ่ะ
อืมแล้วอิ่มยัง
ใกล้ละ
เริ่มเลยดีกว่า
ไป วางก่อนวางก่อน กลายเป็นลมปะ
เพลงที่เราไม่ได้ใช้เลย
มีเตรียมไว้แล้ว
อือหือลุกดีอีกแล้ว
อือหือโอ้โห
แต่งนี่คือชื่อค่ายเหรอ
เลิศเนาะ อะไรนะ
ชื่อค่ายเหรอ
ชื่อเพลง
อ๋อชื่อเพลงแป๊บนึงโป๊ะมาก อืม ยอซังเหรอ
เข้าวันนี้
เลิศหืมเด็กแกงมากแม่
อืม
กระโปรงหนึ่ง
เลิศนี่กี่เลิศเนาะ
เนาะเนี่ย ดูดิดูหุ่นดิโอ้ย
ดีเลิศที่หนึ่ง number one โหยังมัดผมมาเนี่ยอะไรขนาดนั้นอะ
ซันเป็นตัวตีปะตัวตีของกลุ่มปะ
ท่าเนี้ยยากมาก
คือเต้นกันดีมากอะ
ใช่
โอ้โห มิงกี้พ่อ
เห็นผมมูยองยัง
ยัง ที่มัดผมอะนะ
ถักเปีย
ยัง อือหือกูไม่มีอารมณ์หยุดอีกแล้ว
เพลงมันเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่แบบ
โอ้ยท่าลุกยากจริง
ใช่
เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นเลยเนาะ
เนี่ย
อุ้ยลุคดีมากจริงที่เหมือนที่มึงบอกเลยที่แบบ พวกเขาเป็นฝออะ
อืม
ไม่เป็นแบบ inner ฝอมากอะ
ใหญ่มาก
หืม
สวยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหเต้นดีมากซานเต้นดีมาก
เลิศ
ไหวเหรอ
รวยเหรอ
เออ นี่ไม่ไหวหรอกนะ
โอ้ยมันน่ารักอ่ะ
โอ้ย
เลิศ อะไรอ่ะ
ยังไม่จบเหรอ
ใครเมื่อกี้ใครจบแล้ว
อะ
อ้าว
อ๋อ ยังไม่จบ
อ๋อตกใจ
เขาเคยดูจริงปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อีกตั้งห้าวิ
เขาเป็นเรือไง
เดี๋ยวมึงได้ล่มมันใช้เทคนิค อุ้ย
เป็นไง
ผักกระเด็น
บอกแล้วเป็นอีก feel หนึ่งเลยแตงอ่ะ
แต่ว่าเลิศนะ
ไว้ในต้นไม้
อืม
เจ็บอ่ะ
มีสาวหิว
ไม่พูดหน่อยเหรอ หนู มันอร่อยนะหนูหิวแหละ เอาดี
มันเลิศไง
ถ้าหล่อนมาทันตอนที่เขาให้โหวตกันหล่อนโหวตเพลงอะไร ระหว่างแตงกับอินเซป
ๆ นี่ว่าเพลงเนี้ย
Incept
โหวตอินเซป
นี่ว่า Incept
ที่จริงเราต้องดูเพลงนี้ก่อนปะ
มามาพร้อมๆกัน
ไม่หมายถึงว่าเพลง
แต่ถ้าเขาปล่อยเขาปล่อยไอ้แตง
ถ้าเราถ้าสมมติเราเรียงได้ perfect เลยนะ เราจะค่อยๆ
อืม
up up level หัวใจของเราอะ
อืม
อันนี้มาก่อน
อืม
แล้วค่อยโบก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 ปุ๊บหัวใจวายตาย
เนี่ย ชอบเพลงนี้เพราะว่าชอบดนตรี
นี่ชอบแนวเพลงนั้นไง เพลง Incept ที่ฉันบอกอะ
อืม
ชอบชอบเพลงก่อนนั้นเนี่ย
อินเซป
ใช่ปะเออ
อืม
ที่เอวหวานๆใช่ป่ะที่แบบท่าแบบเอวหวาน
เออเอวนั่นแหละชอบมาก
Inception อืม ก็ว่าทำไม Incept ชนะ
ใช่
ไม่เพราะตอนชีขายชีบอกว่าชีขายแตงคือมันไม่ได้แย่แต่หมายถึงว่าเออเข้าใจเพราะว่านี่ชอบเพลงแนว
ชอบแต่ง
Inception มากกว่า
อืม
พูดไปก่อน
กินอยู่เหมือนกัน
กูว่าเงียบเลยอะ
คุยกัน
ประจอม
ก็นั่นแหละ ก็ดี แต่ว่าเจอเพลงที่โว้โว้ใหม่แล้วก็เลยแบบอิ่มไปแล้วไง
อืม
อิ่มไปแล้วได้ยินเนาะว่าอิ่มไปแล้ว
อิ่มเพราะสปอนเซอร์
ก็อิ่ม อิ่มทั้งหมดนะอิ่มจะจะอิ่มแล้วนั่นแหละไปทำเพลงเดี๋ยวไปดูเพลงต่อไปเพลงต่อไปเราทำเพลงอะไรอ่ะ
เพลงต่อไปใครอยากให้ทำเพลงอะไรไหม ของแบบ ATEEZ หรือวงอื่นเนี่ย
พี่มาบอกก็ได้นะ
อืม
เพราะว่าบางเรา
นี่เราดังขนาดนั้นแล้วเหรอ มีคนมาคอมเมนต์แล้วเหรอ
ไม่ ก็เพื่อแบบว่าน้องๆที่เราเพิ่งเพิ่งที่ที่จะดูเราอ่ะที่แบบคนที่รู้มีความรู้เรื่องวงเนี้ย
ไม่เผื่อแบบ เราตกหล่นอะไรไปอะไรเงี้ย
ก็พี่มาบอกเลยว่าเพลงไหนเรียนต่อไปหรือไม่ใช่ VAT ก็ได้วงอื่นก็ได้
อืม
อืม
ที่แบบว่าปังจริง ๆสำหรับน้องๆ หรือพี่ๆ
แต่จริงๆกูไม่อยากดูวงอื่นแล้วกูกลัวติ่งเพิ่มอ่ะคือตอนเนี้ยที่ปักไว้คืออยากดู Treasure แล้วก็ The Boy แล้วก็ Stray Stray Kids แต่กูไม่อยากซื้อบั้มน้องไงกูเปลืองตังค์
มันเหมือนเราดูแบบหนัง Power Ranger หลายเรื่องเนาะที่แบบว่า เออเราไม่อยากดูเพิ่มแบบติ่งเพิ่มอะไรเงี้ย
อืม
เฮ้ย
แต่เราทำ react เราต้องดูแหละ อืม
อืม
แล้วทำใจรอไว้เลย
เครียด กูเครียดเลย อืม
ถ้ามึงไม่ทำมึงจะทำอะไรทำอาหารเหรอ
ทำอาหารแล้วสปอนเซอร์ยังเข้าอยู่เลยเนี่ย เอาอะไรมาทำอาหาร
เดี๋ยวป้าแต่งมาเอาป้าแต่งมาเรื่อยนะ
ป้าจอม
ป้า
ป้า
ข้าวแต่นป้า
จอม
จอมป้าแตนป้าจอม
จอม
อืมโอเค อันนี้ใครนะ
ลุงพล
ลุงพล
แต่ลุงพลข้าวแต่นป้าจอมคนละคนไม่ไม่เกี่ยว
อร่อย
ไปดีกว่า
บาย
โอเค เจอกันคลิปหน้า บาย